สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย เพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ
ใช่เลยพี่เฮนรี่นะครับกลับมาเจอกับคุณผู้ชมทุกคืนวันเสาร์ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับและถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากพูดคุยกับเราสองคนอัปเดตข่าวสารต่างๆรวมไปถึงร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆของทางรายการเรานะครับเข้ามาได้เลยนะครับที่ Facebook อย่างเป็นทางการของเรานั่นก็คือ Movie Guru ที วี Show นั่นเองครับ
โอ้ชายพูดแล้วก็น่าตกใจนะ เพิ่งทักทายคุณผู้ชมทางบ้านในช่วงเดือนเมษาร้อนๆแบบนี้ไปไม่นาน ปั๊บเดียวมาถึงปลายเดือนละของเดือนเมษายนนี้
ใช่ครับ
เดือนนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันผ่านไปได้เร็ว เพราะมันมีวันหยุดเยอะโดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์หลายท่านก็คลายร้อนในการเดินทางกลับภูมิลำเนา บางคนก็ไปท่องเที่ยวในต่างประเทศภายในประเทศ
ใช่ครับแน่นอนเลยทีเดียวแต่ว่าเวลาไปดูหนังที่โรงภาพยนตร์เนี่ยต้องบอกว่าสบายมากเลยจริงๆนะครับบางคนเนี่ยนะครับช่วงนี้ว่างนะครับไปดูทีเดียวสัก
ใช่ ถูก
สองสาม เรื่องไปเลยก็มีเหมือนกันนะครับเพราะว่าคนเนี่ยไม่แน่นมากแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้มจากทาง
ถูกครับ
เอส เอฟ ให้คุณผู้ชมด้วยนะครับสามารถดูหนังกันได้แบบหลายเรื่องในราคาแบบสบายๆกระเป๋ากันด้วยนะครับหรือว่าถ้าอยากจะดูแบบส่วนตัวนะครับเขาก็มีโปรโมชั่นให้เหมาโรงภาพยนตร์กันได้นะครับซึ่งพรุ่งนี้จะหมดเขตกันแล้วนะครับใครอยากจะจองต้องรีบกันหน่อยนะครับถ้าใครยังไม่ทราบกติกาวันนี้ครับเรามีเรื่องราวโปรโมชั่นดีๆจากทาง
ใช่ครับ
เอส เอฟ มาฝากคุณผู้ชมนะครับในช่วง เอส เอฟ News กันครับ
ช่วง เอส เอฟ News
We were always searching for a family.
กลับมาอีกครั้งกับเหล่าผู้พิทักษ์จักรวาลใน Guardians of the Galaxy Volume ทรี ครับเหล่าผู้พิทักษ์จักรวาลกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่บนดาว Nowhere แต่แล้วจู่ๆชีวิตในอดีตสุดปั่นป่วนของ Rocket นะครับก็หวนกลับมาทำให้เกิดเรื่องอีกครั้งหนึ่ง พวกเขาจะเอาตัวรอดได้หรือไม่นั้น ร่วมต่อสู้พร้อมชมฉากแอคชั่นสุดมันได้นะครับตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาคมนี้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขาครับ
And beautiful sky.
นอกจากนี้นะครับ เอส เอฟ ยังให้แฟนๆ Guardians of the Galaxy นะครับซื้อตั๋วก่อนใคร พร้อมรับของที่ระลึกลิขสิทธิ์แท้จากภาพยนตร์กับ Special Package ภายในแพ็คประกอบด้วยบัตรชมภาพยนตร์หนึ่งที่นั่ง เฉพาะที่นั่ง Bench Deluxe ทุกสาขา และที่นั่งพรีเมียมเฉพาะสาขา เอส เอฟ World Cinema Central World พร้อมของที่ระลึก เอส เอฟ Plus Collectible Ticket Special Edition จำนวน หนึ่ง ใบ ในราคาพิเศษเพียง สองร้อยห้าสิบ บาท จำนวนจำกัด สามพัน ชุดเท่านั้น จำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขาครับ พิเศษสุดๆ ใครที่สะสม เอส เอฟ Plus Collectible Ticket Special Edition มาตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่อง Ant-Man and the Wasp Quantumania ต้องไม่พลาดกับ Guardians of the Galaxy Volume ท เพราะสะสม เอส เอฟ Plus Collectible Ticket Special Edition จากภาพยนตร์ Marvel ที่เข้าฉายในปีนี้ครบ สาม เรื่อง สามารถแลกรับ Marvel Collectible Cover ลิขสิทธิ์แท้ได้จำนวน หนึ่ง ชิ้น เพราะฉะนั้นแฟน Marvel ไม่ควรพลาดครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ให้คุณเป็นเจ้าของโรงหนังดูหนังแบบส่วนตัวสุดๆ เหมารอบเหมาโรงภาพยนตร์ในราคาเริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาท ทุกเรื่องทุกรอบทุกวันทุกสาขา มีทั้งโรงปกติและโรงพิเศษ โดยโรงภาพยนตร์ปกติราคาเริ่มต้น ห้าพัน บาท เข้าชมได้สูงสุด ยี่สิบ ท่าน หรือโรงพิเศษอย่างโรงภาพยนตร์ First Class ราคาเริ่มต้น หกพัน บาท เข้าชมได้สูงสุด สิบ ท่านสำหรับโรงภาพยนตร์ First Class สำหรับใครที่อยากสัมผัสประสบการณ์แบบ Exclusive สามารถซื้อบริการ Service ใน Lounge First Class เพิ่มเติมได้ในราคาพิเศษเพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อท่าน ได้ทั้งอาหารเครื่องดื่มและป๊อปคอร์นคุ้มสุดๆ สามารถจองโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขาแบบส่วนตัวได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยยืนยันและสำรองโรงภาพยนตร์รอบชมภาพยนตร์ล่วงหน้าทาง ไลน์ at เอส เอฟ Group Booking แล้วมาสัมผัสประสบการณ์ดูหนังแบบ private ได้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขา เช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซีนีมา ดอท คอม และ Facebook Fanpage เอส เอฟ Cinema รีบๆมาดูที่ เอส เอฟ เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ มาอยู่กันต่อนะครับในช่วง Movie Guru Highlight ของเรานั่นเองนะครับยังคงอัปเดตข่าวสารต่างๆ ในวงการภาพยนตร์กันอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างหนังใหม่ๆที่ยังไม่ได้เข้าฉายนะครับรวมไปถึงคลิปและเบื้องหลังเด่นๆประจำสัปดาห์นี้ครับ
ใช่ครับ หากคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราสองคนก็พร้อมเช่นกัน ไปติดตามรายละเอียดของตัวอย่างที่ใหม่ที่สุดนะครับ แล้วก็ข่าวสารที่ฮอตที่สุดประจำสุดสัปดาห์นี้นะครับ กับเราสองคนได้แล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Highlight ครับ ช่วง Movie Guru Highlight
The Demeter, on charter from Romania to London.
ตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่นะครับที่จะแนะนำสัปดาห์นี้มาพร้อมกับความสยองขวัญครับจากเรื่อง The Last Voyage of the Demeter ผลงานการกำกับของอันเดร เออร์เวโรดอลนะครับผู้กำกับชาวนอร์เวย์ที่เคยมีผลงานการกำกับภาพยนตร์สยองขวัญอย่าง Scary Stories to Tell in the Dark ครับส่วนเนื้อเรื่องนะครับก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก The Captain's Log ครับหนึ่งในตอนของนิยายเรื่อง Dracula นะครับซึ่งประพันธ์โดย Bram Stoker นั่นเองครับโดยเล่าเรื่องราวของเรือสำเภาของรัสเซียนะครับที่ตั้งชื่อตามเทพีของชาวกรีกว่า Demeter ครับเรือนี้เนี่ยนะครับได้บรรทุกโลงศพของ Dracula เพื่อเดินทางจากคาเพเทียนะครับไปยังลอนดอน แต่ในขณะที่เรือล่องอยู่กลางทะเลนะครับผีดิบกระหายเลือดตนนี้นะครับก็ได้จับลูกเรือของเรือลำนั้นนะครับมาดูดกินเลือดทีละคน จนเหลือแค่ผู้รอดชีวิตคนเดียวนะครับที่กลายเป็นคนเสียสติไปในที่สุด เมื่อเรือเนี่ยนะครับได้มาเกยที่ฝั่งของประเทศอังกฤษครับสำหรับใครที่ชอบแนวสยองขวัญเกี่ยวกับ Dracula แบบนี้นะครับรอชมกันได้นะครับโรงภาพยนตร์บ้านเราในเดือนสิงหาคมนี้ครับ
I want to kill the cursed thing.
He is on this ship, which means that we will never leave it.
The devil is real. May God have mercy on us all.
Captain Rambeau?
What the hell are you doing?
Entering the jump point perimeter. I'm gonna get you some readings, Fury. Hello? Monica. Hello?
พบกับการรวมตัวทีมซูเปอร์ฮีโร่พลังหญิง ไม่ว่าจะเป็น Captain Marvel, Monica Rambeau และ Miss Marvel ในภาพยนตร์เรื่อง Marvel Studios The Marvels ครั้งนี้เนี่ยนะครับพวกเธอจะปฏิบัติภารกิจปกป้องโลกยังไงนั้น รอชมกันได้ในโรงภาพยนตร์บ้านเรา ต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ
Where's Captain Rambeau?
What the?
Hi.
We're looking for Kamala Khan.
Okay, so our powers are entangled. I can manipulate light energy, and you...
I could totally show you.
No! No, not again! Hi.
Where's our daughter?
Wherever you were.
We're a team.
Oh, no, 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 no. We're not a team.
We're not a team.
มาร่วมสนุกชิงของรางวัลจากภาพยนตร์เรื่อง Air กันนะครับ คำถามก็คือ Viola Davis รับบทเป็นใครในภาพยนตร์เรื่องนี้ ผู้โชคดีนะครับจะได้รับของรางวัลก็คือเสื้อยืดและหมวกจำนวน สอง รางวัลครับ คุณผู้ชมสามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับทาง Facebook Movie Guru ที วี Show ครับ มาร่วมสนุกชิงของรางวัลจากภาพยนตร์เรื่อง Evil Dead Rise กันนะครับ คำถามก็คือ Lee Cronin ทำหน้าที่อะไรในภาพยนตร์เรื่องนี้ คุณผู้ชมนะครับจะได้รับของรางวัลก็คือเสื้อยืดและกระเป๋าผ้าจำนวนหนึ่งรางวัลครับ คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกได้นะครับทาง Facebook อย่างเป็นทางการของเราที่ Movie Guru ที วี Show ครับ
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ
Mommy's with the maggots now.
จากผู้สร้างผลงานความสยองสุดคลาสสิก
Is what happened to Mom. It happened to us.
Don't let it take my babies.
วันนี้
I'm getting this out of here.
ผีอมตะพังงาดวันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น